รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศและไทยโปลิศออนไลน์ จะพาท่านผู้ชมไปชมกิจกรรมของมูลนิธิอาสาจราจร ที่ได้จัดอบรมอาสาจราจรรุ่นที่ สิบสี่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลประธานผู้ก่อตั้ง และนายพนเอกฤทธิ์ณประภาประธาน ได้เปิดงานอบรมอาสาจราจรรุ่นที่ สิบสี่ ณ สถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่ม ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกิจกรรมในวันนั้นว่ามีอะไรบ้าง เชิญครับ
กับผม นายพระเอกฤทธิ์ ณประภา ประธานมูลนิธิจราจรและอาสาจราจรทุกท่าน ได้แสดงเจตจำนงเป็นจิตอาสา ปฏิบัติหน้าที่ตามคำขวัญที่ว่า ทำด้วยศรัทธาอาสาด้วยใจ ทุกฝ่ายที่ขอความร่วมมือมายังมูลนิธิจราจร บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ทางมูลนิธิจราจรและผู้เข้าร่วมอาสาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นายใคร่ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลได้กล่าวเปิดพิธีในการอบรมในครั้งนี้ซึ่งเรียกว่ารุ่นที่ สิบสี่ ด้วยความเคารพยิ่งขอบพระคุณครับ
ฮัลโหลสวัสดีครั้งครับ ท่านพันตำรวจโทณัฐชาติบริรัตน์สารวัตรปราบปราม สถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่ม ท่านพลเอกฤทธิ์ ณประภาประธานมูลนิธิจราจร และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย โดยเฉพาะท่านผู้เสือนะที่ท่านมาตั้งแต่เช้า เตรียมการมาให้การอบรมแก่พวกเราในวันนี้ แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนสมาชิก อาสาจราจรของมูลนิธิจราจรทุกท่านที่ ได้เสียสละเวลามาเข้ารับการอบรมในวันนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ ผมตอนนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับผม ขอเปิดการอบฝึกอบรม อาสาของมูลนิธิจราจรรุ่นที่สิบสี่ณบัดนี้ครับ
เป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับ ก็ จบการศึกษา ปตรีพยาบาลศาสตร์บัณฑิตหลักสูตรนานาชาติครับปโทวิศวะ ก็สอนได้หลายอย่างนะครับประมาณสี่สิบหลักสูตร มีศูนย์ เลือดมนุษย์มีห้าลิตรอ่ะตอบดังๆพร้อมกันเลือดมนุษย์มีกี่ลิตรครับห้าลิตรกระดูกมีกี่ชิ้นครับสองร้อยหกชิ้นตอบพร้อมกันหักครึ่งชั่วโมงตายกระดูกต้น ต้นขาครับจะมาคออะไรล่ะ ชีวิตคนเราผมถามหน่อยเราตายได้กี่ครั้งครับ ตายไม่ได้ครับจะมาตายครั้งเดียวเลยล่ะลองตายดูไหมจะฟื้นไหมอ่าโอเคหน้าอกไม่ขยับ หน้าท้องไม่กระเพื่อม อ่าถ้าคนเป็นลมพูดตามเป็นลม มีอยู่สองอย่างลมร่มกับลมแดดพูดตามลมร่ม ลมแดดถ้าคนไข้เป็นลมแดดให้ย้ายเข้าที่ร่มลมร่มไม่เอาออก เอาไว้ในร่มจะออกแดดทำไม เอาไว้ในร่มนั่นแหละนะมองสามนอพูดตามครับสามนอ หน้า หน้าอกหน้าท้องอ่าคนใต้ใหม่ๆหน้าสีอะไรครับหน้าดำหน้าอกขยับไหมไม่หน้าท้องกระเพื่อมไหมไม่รถชนกันตุ้มสิ่งแรกคือหักตายทันทีกระดูกต้นคอครึ่งชั่วโมงต้นขาพิการกระดูกสันหลังเสียเลือดเยอะมากสุดกระดูกเชิงกรานถ้าคอกับหลังหักเราอุ้มคนไข้เลยได้ไหมไม่ได้เห็นไหมเราต้องรู้เบสิกคือรถชนกันตุ้มเราต้องอยู่ห่างจุดที่เกิดเหตุอย่างน้อยห้าสิบเมตรอ่าพูดตามมาอยู่ห่างจุดเกิดเหตุ ห้าสิบเมตรรถน้ำมันรั่ว หกร้อยเมตร แอล พี จี รั่ว หกร้อยเมตรสารเคมีรั่ว สองพันสี่ร้อยเมตร ทำไมเราเป็นอาสาเราเข้าไปอยู่ในงานได้ไหมตรงนั้นเลย อ่าเราตายได้กี่ครั้ง จะมาครั้งเดียวแล้วเราเราตายได้ไหมครับไม่ได้เออตายแล้วจะฟื้นไหมฮะไม่ฟื้นหัวใจมนุษย์อยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางหรือข้างซ้ายครับตรงกลาง
กฎหมายไปจับรถที่ขี่จักรยานที่ขี่บนทางเท้าแต่ให้ทราบไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วขี่ไม่ได้นะครับขี่ไม่ได้ เนี่ยบางคนบอกจักรยานอันตรายไงอย่างนี้ไม่อันตรายนะเป็นภาพของคุณวุ้นเส้นไม่อันตราย นี่ขี่บนทางเท้าอันตรายไง อ่าแล้วอย่างเงี้ยภาพสุดท้ายอันตรายนะฮะอันตรายเห็นไหม กฎหมายเขาเขียนไว้ดีแล้วคือรถมันก็ต้องอยู่บนรถบนถนนบนทางเดินรถอ่ะ ทางเท้าก็ต้องมีให้คนเดินนะครับผมมองว่าเรื่องนี้เรื่องที่สำคัญนะก่อนที่เราจะไปเรื่องอื่นนะครับ อ่ะมาที่เนื้อหาสำคัญ
แต่กฎหมายจราจรเนี่ยกระทบคนทุกคน ตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงออกจากบ้านมาเนี่ยก้าวเท้าจากบ้านก็คือต้องแนวนี้ขึ้นไปได้แล้วถ้าเกิดว่าเขียวเข้าลูกเข้าดอกไอ้นี่แดงอ่อน ผมจะปล่อยไฟนะปล่อยด้านขวาก่อนนะไอ้นี่แดงอ่อนแล้วไปไอ้นี่เขียวแล้วใจเร็วชนตายนะครับแต่ถ้ากลับกันปล่อยด้านนี้ก่อนมันครบแป๊บเดียวก็พ้นแล้วไอ้นี่ปล่อยแล้วก็ถึงอยู่นะเพราะเกิดจากรถจอดเสีย แล้วก็รถไอ้วิ่งอย่างเงี้ย ไปชนจนตกกันตายกันไป นี่คือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นใน ในการจราจรที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งบกพร่องของการทางพิเศษนะครับผมกล้าพูดนะผมไม่กลัวโดนฟ้องว่านี่คือเรื่องจริงผมต้องการพูดให้ทุกคนรู้ว่าบางอย่างมันไม่ถูกเราก็ต้องแก้ไข ใครที่อยู่ในกระบวนการที่แก้ไขได้ก็แก้ไขนะครับเนี่ย แล้วมันทำให้การรับรู้ของผู้ใหญ่ทางผิดไปหมดเลยก็วิ่งกันอย่างเงี้ยวิ่งที่อื่นวิ่งกันกระจุยกระจายหมดวิ่งมาหลายทางหมดนะครับแล้วท่านคิดดูถ้าเกิดท่านวิ่งช่องทางซ้ายเนี่ยแล้วคนที่วิ่งหลายทางค่อมมาถึงท่านเนี่ยท่านจะขับยังไงมันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญนะรำคาญใจมากนะครับ เนี่ยผมก็เวลาผมวิ่งนะถ้าผมอยู่ช่องซ้ายนะผมก็จะขับกักไว้ไม่ให้มันแซงมันแซงมาทั้งยาวทั้งถนนเลย เจอผมขวางไว้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมันไม่ถูกนะครับจะไม่เปิดลูกศรสีเขียวโดยเด็ดขาด แต่ความเห็นผมอ่ะ ต้องเอาเป้านี้ออกนะครับมีไปทำไมนะครับแต่มันจะถ้าผมไม่ลุกขนาดนั้นมันจะมันจะเสียหายรุนแรงอ่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ฉลาดน้อยแค่คนเดียวนะยกตัวอย่างครับอย่างเช่น สมมติตำรวจจราจรที่จุดทางแยกหนึ่งน่ะ เสาสัญญาณไฟบอกว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเอ้ยเลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟแต่มีจราจรที่หวังดีเอาป้ายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดไปวางนี่คือการขัดแย้งกันถูกไหม อันนี้คือโง่คนเดียวนะอ่ะผมพูดตรง แต่อันนี้มัน มันฉลาดน้อยตั้งแต่ครั้ง ตำแหน่งสูงอ่ะเพราะว่าการจะทำขึ้นไปเนี่ยมันต้องมีการอนุมัติงบแล้วเป็นล้านนะหลายล้านว่ามันทำหลายจุดนะไม่ได้มีเบ้าเดียวนะมีหลายที่นะในการทางพิเศษประมาณเกือบหลายสิบเบ้าอ่ะแบบเนี้ย งบประมาณหลายล้านนะครับถ้าเกิดเขาออกเขาไม่รู้แล้วถ้าท่านขี่รถด้วยความเร็วหกสิบไม่ต้องเร็วฮะสี่สิบหกสิบหรือแปดสิบเงี้ย แล้วล้มไปมันจะเหลืออะไรฮะตัวตัวคนฟาดลงไปกับพื้นนะครับ ตัวฟาดบางทียังตายเลยเอาไว้ข้างในมันแหลกเหลวแต่ถ้าหัวฟาดเนี่ยไม่มีทางเหลือนะไม่เหลือแน่นอน คน รถถนนนะครับคนเป็นสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดเห็นไหมวงกลมสีแดงเห็นไหมฮะรวมมาแล้วเนี่ยเท่าไหร่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนวงกลมสีเขียวที่มันซ้อนทับกับสีแดงแล้วมันกลายเป็นสีส้มเนี่ยนะครับ ก็คือ ถนนเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นถนนอย่างเดียวเนี่ยแค่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับส่วนรถเนี่ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นรถอย่างเดียวที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนเลยเนี่ยแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะถ้าเกิดเราจะแก้อุบัติเหตุเราต้องแก้ที่คน แก้ที่พฤติกรรมคนแก้ให้องค์ความรู้กับคนนะครับถนนมันทำไปมันแค่ปลายเหตุโดยว่าเรื่องความปลอดภัยผมจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นเด็ดขาดนะครับแล้วก็มีการโต้เถียงอันนี้ผมก็เลยจะมอบหลักคิดให้พวกท่านแล้วสามารถท่านสามารถนำไปสอนลูกหลานได้นะครับดีครับขอบคุณครับ
ครับ มาประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็หันมานะครับ กึ่งขวาหันนิดนึงถ้าขวาหันเราจะไปเก้าสิบเลยใช่ไหมครับถ้ากึ่งขวาหันมานิดนึงนะครับโอเคหมดแถวตรง กึ่งขวาหัน เออสวยงามสวยงามนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ห้ามรถด้านซ้ายท่าน ปล่อยปล่อยรถด้านซ้าย ทำ ผ่านมาด้านหน้านะผ่านมาด้านหน้าเราแล้วก็อ่าโอเคเสร็จสามครั้งประมาณสามครั้งเราก็กลับมาท่าตามระเบียบพักเหมือนเดิมอ่าโอเคโอ้โหสุดยอดนะครับสุดยอดนะครับเป็นท่าที่สุดยอดอีกท่าหนึ่งแล้วนะครับโอ้นะต่อไปอีกสองท่านะเราจะถึงเป้าหมายแล้วนะครับเป้าหมายตอนนี้อ่ะต่อเป็นการท่า ห้ามรถทางด้านขวา ปิดจังหวะนะครับห้ามรถ มองตรงนะครับมองตรง ปล่อยรถทางด้านขวาจังหวะหนึ่งหันทางขวาไปครับ หันทางขวาไปไปดูรถที่เราจะปล่อยนะครับจังหวะ ต่อตัวเอ้า นะครับ จากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยลงมาปุ๊บจังหวะสาม ให้โบกรถไปทางด้านหลังนะครับให้โบกรถไปทางด้านหลังนะครับ จังหวะเอ๊ะก็ ให้เก็บให้เก็บเดี๋ยวได้ทันเดี๋ยวจะใช้เวลาประมาณประมาณสักห้านาทีนะครับอ่าอันนี้โอเคนะครับหน้าหน้าซ้าย ห้ามรถด้านหลังถ้าปล่อยรถด้านหลัง ทำ ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ รถลงรถแขนลงมาก่อนครับรถแขนลงมาประมาณสี่สิบห้าองศา นะครับ อ่ะ อ่า อ่าโอเคนะครับโอเคนะครับผู้ผู้พี่เลี้ยงดูด้วยนะครับผู้พี่เลี้ยงผู้ช่วยดูดูด้วยนะครับอ่าโอเคนะครับต่อไปนะครับ อ่าโอเคนะ อ่า ตามระเบียบพัก ตามระเบียบพักแยกเท้าซ้ายมาประมาณครึ่งก้าวแล้วก็มือนะครับหันหลังอันนี้หันหลังหันหลังหันหลังให้ นะครับ มือขวาทับซ้ายนะครับ มองตรงนะครับมองตรง ปล่อยรถทางด้านขวาจังหวะหนึ่งหันทางขวาไปครับ หันทางขวาไปไปดูรถที่เราจะปล่อยนะครับจังหวะ ต่อตัวเอ้า นะครับ จากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยลงมาปุ๊บจังหวะสาม ให้โบกรถไปทางด้านหลังนะครับให้โบกรถไปทางด้านหลังนะครับ จังหวะเอ๊ะก็ ให้เก็บให้เก็บเดี๋ยวได้ทันเดี๋ยวจะใช้เวลาประมาณประมาณสักห้านาทีนะครับอ่าอันนี้โอเคนะครับหน้าหน้าซ้าย
ครับ สวัสดีครับผมสอแก้วคำพิวงศ์จากมูลนิธิจราจร วันนี้ก็ได้มาเป็นผู้ช่วยครูฝึก ของหน่วยงานของมูลนิธินี้ซึ่งเป็นรุ่นที่สิบสี่ ซึ่งต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการอบรมรุ่นที่สิบห้าจะเป็นที่ไหนนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของทางท่านประธานนะครับส่วนผมวันนี้ก็ได้มาเป็นผู้ช่วยของครูและทุกคนที่ยืนอยู่ณตรงนี้ และก็ทุกท่านก็ได้รับใบประกาศนียบัตรกันเป็นที่เรียบร้อย ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
Audio Jungle.